จากคดีเด็กน้อยสามขวบ หายไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกกอก จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านไปหนึ่งปี มาบัดนี้ออกหมายจับลุงของเด็กน้อยคนนั้น ทนายพจน์จากเพจคุยข่าวเล่าความ เพิ่นได้เว้าฮอดคดีนี้ว่า น้องชมพู่เด็กน้อยสามขวบ หายไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกกอก จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านไปหามือก็พ้อว่า เป็นศพเสียชีวิตอยู่บริเวณภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพัก ห้ากิโลเมตร สื่อหลายสำนักตีข่าวอยู่เป็นปี จนหน้าตาผู้คนสิกลายเป็นลูกชมพู่ โดยเฉพาะคุณพุทธอภิวัน ใช่ไหมคุณจิตตี <laughs> หลักฐานที่พ้อบริเวณจุดพ้อศพคือเส้นขนสามเส้น ลักษณะเหยียดตรง หรือหยิกงอข่าวบ่ได้แจ้ง แต่ตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วบอกว่า ตรงกันกับคนร้ายที่ถูกออกหมายจับ ข่าวว่าขนสามเส้นตรงกับ ดี เอ็น เอ ของลุงพลดาราดาวรุ่ง ลุงเขยน้องชมพู่ บริเวณเดียวกันพ้อเส้นผมน้องชมพู่สามสิบหกเส้น ถูกสับเป็นชิ้นๆ มึงสิสับหาพ่อหาแม่มึงเฮ็ดหยัง อีแบบนี้ จิตรกรโอ้ฆาตกรสิต้องมีความรู้เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แน่นอน ภายหลังเกิดเหตุ ผู้คนพุ่งเป้าไปที่ลุงพล หมายถึงคาดกันว่า การตายของน้องชมพู่น่าสิเกี่ยวข้องกับลุงพล บ่แม่นพุ่งไปที่เป้ากางเกงของลุงพล <laughs> มื้อนี้ลุงพลถูกหมายศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับสามข้อหา ข้อหาพรากผู้เยาว์อายุบ่เกินสิบห้าปี วงเล็บ ปอ สามหนึ่งเจ็ด โทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี ข้อหาทอดทิ้งเด็กอายุบ่เกินเก้าปี ปอ ส สามศูนย์หก จำคุกบ่เกินสามปี และข้อหากระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมบริเวณพบศพ จนอาจทำการชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ปอ หนึ่งห้าศูนย์ทวี โทษจำคุกหกเดือนถึงสองปี ปอ หมายถึงประมวลกฎหมายอาญาบ่แม่นรถปรับอากาศ <laughs> ทั้งสามข้อหานั้นข้อหาพรากผู้เยาว์ อัตราโทษขั้นสูงเกินกว่าสามปี ศาลจั่งออกหมายจับได้โดยบ่ต้อง ออกหมายเอิ้นก่อน และออกหมายจับพ่วงกับอีกสองข้อหา เป็นที่น่าสังเกตว่า พนักงานสอบสวน บ่ได้ขอให้ศาลออกหมายจับข้อหาฆ่าคนตาย อาจเป็นเพราะว่า พยานหลักฐานเชื่อมโยงข้อหานี้ แต่หากแนวทางการสอบสวนพ้อว่าฆ่า พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาคนตายเพิ่มในภายหลังได้ ตาเหลือโตนน้องชมพู่ที่ต้องมาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เห็นอกเห็นใจพ่อแม่ ที่ต้องสูญเสียลูกอันเป็นที่รัก ฮู้อย่างนี้แล้วเป็นหยังเอ็งเขียนไปฮาไปบักปอบพะนะ <laughs> ว่าอยู่ กะช่วงนี้ผู้คนถูกสารพัดปัญหารุมเร้า ข้าวยากหมากแพง หลายคนต้องกลับบ้านต่างจังหวัดเพราะพิษเศรษฐกิจ กลับไปอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดจับกบจับเขียดจับแหย่ จับขี้ไก่ปอมเก็บเห็ดเก็บผักบุ้งกินกันตาย วัคซีนของเจ้าสัว ก็สั่งเข้ามาแม่มอยู่นั่นล่ะ ป้องกันโควิดได้ จั่งใดบ่รู้ แต่ป้องกันยี่ห้ออื่นนำเข้าได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไฟส่งไฟเซอร์บ่มีเข้ามาดอกแต่ไฟแนนซ์เข้ามาเพียบ <laughs> มันเกี่ยวกันหม้องใด กับผู้คนหน้าดำคร่ำเครียดอยู่แบบนี้ มีอิหยังที่มันขำมันฮาได้ก็ว่าไปเถาะอย่างน้อยก็รักษาผู้คนบ่ให้เป็นบ้าเป็นโรคประสาทว่าซั่น <laughs> หลายเดือนก่อนไผก็บ่รู้ แช่งชักหักกระดูกให้ศาลออกหมายจับลุงพลเสียโดยไว ส่วนลุงพลก็เผาพริกเผาเกลือแซงเพิ่นสิว่านี่อยู่ทุกมื้อเชื่อวัน สุดท้ายบ่มีไผได้เปรียบเสียเปรียบ ถูกหมายจับพร้อมกันเทิงคู่พะนะ <laughs> ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจคุยข่าวเล่าความเด้อค่ะ